สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJPP Fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผูกตะกร้อตกปลาหน้าดินนะครับสำหรับหมายที่รกๆมีตอเยอะๆนะครับ และท้ายคลิปนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้ตะกร้อแบบนี้นะครับว่าจะหลบตอยังไง จะปลดจากตอยังไงนะครับ ก็ดูกันให้จบนะครับ ไปรับชมกันได้เลยก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีตะกร้อนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ลูกปัดนะครับ แล้วก็มีเบ็ดนะครับ ผมใช้เป็น อีเซมาเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ สองตัว ใครจะใช้เป็นเบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้หมดนะครับ แล้วแต่ขนาดปลาที่จะตกนะครับ แล้วก็ลูกหมุนนะครับ ผมใช้เป็นเบอร์ หก นะครับตะกั่วนะครับ ใช้ ยี่สิบ กรัมนะครับ ขนาดตะกั่ว ขนาดตะกั่วก็จะขึ้นอยู่กับลมแล้วก็กระแสน้ำนะครับ ถ้าน้ำแรงก็ใช้เบอร์ใหญ่ๆนะครับ ถ้าน้ำนิ่งๆก็ใช้เล็กๆก็ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็สายเมนนะครับ ที่ไว้ผูกตะกร้อนะครับ ผมใช้เป็น พี อี สิบ นะครับ วันนี้นะครับ ส่วนสายที่ไว้ผูกกับเบ็ดนะครับ สายหน้าผมใช้เป็น พี อี สี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ มาผูกเบ็ดกันก่อนเลยนะครับ ให้นำ พี อี สี่ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาเสียบจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ เสียบเข้าไปในรูเบ็ดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นห่วง ทำเป็นห่วงไว้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะจากนั้นนะครับ ให้นำปลายสายนะครับ พันรอบก้านเบ็ดนะครับ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ นะฮะ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ สักเจ็ดรอบนะครับ แล้วก็นำปลายสายนะครับ เสียบกลับเข้าไปในห่วงนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ เราใช้มือซ้ายจับเอาไว้นะครับจากนั้นเราก็มาดึงสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้ห่วงมันรูดเข้ามา ให้รัดตัวกับก้านเบ็ดให้แน่นนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ละหนึ่งข้างนะครับ จากนั้นเราก็ตัดปลายสายตรงเนี้ยออกนะครับ หนึ่ง อ่ะ โอ้ย พี อี สี่ นี่ใช้กรรไกรตัดไม่ค่อยจะขาดนะครับ นี่นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยหนึ่งด้านนะครับ จากนั้นนะครับให้นำปลายสายอีกด้านหนึ่ง ใส่เข้าไปในห่วงลูกหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลูกหมุนเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับปลายสายนะครับ ก็ไปผูกกับเบ็ดอีกหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ทำเหมือนเดิมนะครับ จากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ จากด้านในออกไปด้านนอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอวัดก่อน สักประมาณ นี้นะครับ สวยๆ ระยะสักประมาณ ประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบหนึ่ง อ่ะ โอเค แล้วก็ทำเป็นห่วงนะครับ ทำเป็นห่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็นำปลายสายนะครับ พันรอบก้านเบ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรอบเสร็จแล้ว นำปลายสายนะครับ เสียบกลับเข้าไปในห่วง นะครับ นะ แล้วก็จับเอาไว้นะครับ แล้วก็ดึงสายอีกด้านหนึ่ง นะครับ ให้มันรูด รัดเข้ามากับก้านเบ็ดนะครับ จากนั้นเราก็ตัดปลายสายส่วนเกินออก นะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ให้เรานำ พี อี สิบ ที่เตรียมไว้นะครับ มาเสียบเข้าไปในห่วงลูกหมุนนะครับ แล้วก็พันรอบสายนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามรอบนะครับ แล้วนำปลายสายนะครับ เสียบกลับเข้าไปในห่วงนะครับ อ่ะ ลูดมา ให้มันรัดเข้ามาให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับ ตัดปลายสายส่วนเกินออกนะครับ เรียบร้อย นะครับ แล้วนำปลายสาย พี อี สิบ อีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปในตะกร้อนะครับ ให้ทะลุขึ้นมาตรงกลางแบบนี้นะครับ จากนั้น นำลูกปัดมาร้อยเข้าไปนะครับ นำลูกปัดมาร้อยเข้าไป หนึ่งลูกนะครับ สองลูกนะครับ แล้วก็ให้ดันลูกปัดเข้าไปในตะกร้อนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ไล่สาย พี อี นะครับ ไล่สาย พี อี มา ไล่มานะครับ ไล่มา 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 ไล่มาจนเกือบจะ ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ค้างไว้อยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้น ให้เราใส่ลูกปัด อีกหนึ่งลูกนะครับ ใส่ลูกปัดเข้าไปอีกหนึ่งลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำเป็นปมนะครับ ทำเป็นปมนะครับ ให้มันเป็น stopper นะครับ อ่ะเป็นปมแบบนี้นะครับ ผูกย้ำไปนะครับที่เดิมสัก สามสี่ รอบนะครับ สองรอบแล้วนะครับ รอบที่สาม สามรอบ อ่ะ สามรอบก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกี้ที่เราไล่สายมาค้างไว้ตรงปลาย ตะกร้อตรงนี้นะครับ ให้เรา ดึงสายให้มันหลุดทะลุออกมาเลยนะครับ อ่า ดึงหลุดทะลุออกมาแบบนี้นะครับ อ่า นี้ นะครับ เมื่อได้ stopper แล้วนะครับ ก็ให้เรานำปลายสาย พี อี อีกด้านหนึ่งนะครับ มาเสียบเข้าไปในลูกหมุนนะครับ นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราพันไป นะครับ หนึ่งรอบ สองรอบนะครับ สามรอบ นะครับ จากนั้นนะครับให้นำปลายสายนะครับเสียบกลับเข้าไปในรู นะครับ ดึงไปนะครับ แล้วก็ดึงสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้มันรูดเข้าไป นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ตัดปลายสายส่วนเกินออกนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ อยู่ในลักษณะอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ให้นำสายที่มาจากรอกนะครับ มา ร้อยลูกปัดนะครับ ร้อยลูกปัดเข้าไปนะครับหนึ่งลูกนะครับ ตามด้วยตะกั่วนะครับ ปลายตะกั่วนะครับให้หันเข้าหารอกเสมอนะครับ นี่นะครับปลายตะกั่วให้หันเข้าหารอกเสมอ นะครับ ร้อยตะกั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลูกปัดเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะครับ โอเค นะครับ จากนั้นนะครับให้นำปลายสายด้านนี้นะครับที่มาจากรอกนะครับ เมื่อร้อยลูกปัดกับตะกั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำปลายสายมาผูกกับลูกหมุนนะครับ ด้วยเงื่อนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม สามรอบนะครับ เสียบกลับเข้าไปในห่วงนะครับ ดึงให้มันรัดเข้ามาให้แน่นนะครับจากนั้นตัด ปลายสายส่วนเกินออก นะครับ นี่นะฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับวิธีการผูกตะกร้อ หมายที่รกๆมีตอเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ก็สมมุตินะครับ ว่าปลากินเบ็ดตัวนี้นะครับ มันก็จะดึงเบ็ดไปใช่ไหมครับดึงไปดึงไปดึงไปเบ็ดอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเข้ามาซ่อนอยู่ในตะกร้อนะฮะ เนี่ยเบ็ดอีกตัวหนึ่งมันจะเข้ามาซ่อนในตะกร้อทำให้ไม่ติดต่อนะครับ กลับกันนะครับ ถ้ามันกินเบ็ดตัวนี้บ้างนะครับ มันก็จะดึงสายไป ดึงไป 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 เบ็ดอีกตัวหนึ่งก็จะเข้ามาเก็บอยู่ในตะกร้อ เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่ติดตอนะครับ นี่นะฮะ สมมุติว่ากรรไกรตัดเล็บเป็นตอนะครับ แล้วก็เบ็ดตัวนี้ติดตออยู่นะครับ ปลามันกินเบ็ดตัวนี้ใช่ไหม มันก็จะลากไป ลากไป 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 เห็นไหมฮะ ลากไป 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 นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสู้กับปลานะครับ ปลามันก็ลากไป จนเบ็ดอีกตัวหนึ่งหลุดออกจากตอนะครับ นะครับ แล้วเราก็ค่อยสู้กับปลา ปึ้ง นะครับ เห็นไหม เอ่อ ง่ายมากนะครับ ทำให้เบ็ดหลุดออกจากตอง่ายมากนะครับ วิธีนี้นะครับ มันจะหลุดออกอัตโนมัติเลยนะครับ ด้วยการดึงของปลานะครับ